ไม่ว่าฤดูไหนๆความงดงามของดอยแม่สลองจังหวัดเชียงรายก็ยังมีมนต์ขลังไม่เสื่อมคลายครับ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราได้มีโอกาสไปชื่นชมสถานที่ท่องเที่ยว ที่บอกเล่าประวัติศาสตร์ของชาวจีนยูนานกันไปแล้ว แต่ในสัปดาห์นี้ผมจะขออาสาพาคุณผู้ชมเที่ยววิถีแม่สลองกันครับ กับผมบาสกรยุทธพงศ์นพคุณและรายการทำไมไทยแลนด์ครับ ดอยแม่สลองนะครับมีประวัติศาสตร์เกี่ยวกับชาวจีนยูนานครับที่อพยพมาอาศัยอยู่ในพื้นที่แห่งนี้นะครับแต่ว่าที่นี่นะครับก็ยังมีชาวเขาเผ่าอื่นๆที่อาศัยอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขครับเดี๋ยวเช้าวันนี้นะครับเราจะมาดูกิจกรรมยามเช้าของผู้คนที่นี่กันที่ตลาดสดเช้าดอยแม่สลองครับ
Hey, Mr. Tambourine Man, play a song for me. I'm not sleepy, and there is no place I'm going to. Hey, Mr. Tambourine Man, play a song for me. In the jingle jangle.
อันนี้อะไรอะครับ
แครอท
แครอท
ชาเทา
หัวไชเท้าเหรอครับ
หัวไชเท้า
แต่มันสีแดงก็เลย
ที่ได้อย่างนี้
อ๋อที่นี่เป็นอย่างนี้
นี่ไม่ชอบเนี่ยพม่า
อันนี้เป็นของพม่า อ๋อหัวไชเท้านะฮะอันนี้ก็เหมือนกับเป็นแครอทเป็นหัวไชเท้าจริงๆแล้วเราอาจจะเรียกว่า radish นะฮะแล้วอันนี้อะไรครับ
เนี่ยกาลิโล
กาลิโล
กาลิโล
คืออะไรอะครับ
มะกอกก็มะกอก
มะกอกอ๋อเป็นเหมือนมะกอกเอาไว้ทำอะไรครับ กินเลย
กินเลย
ไม่เปรี้ยวครับเปรี้ยว
ไม่เปรี้ยว
หวาน กินได้เลยครับ ชิมได้ไหมขอชิมนะฮะตัวเนื้อในครับจะหวานครับก็จะเหมือนพวกเสาวรสนะฮะแต่เปลือกเนี่ยแนะนำให้ปอกทิ้ง <laughs> และอันนี้นะครับอันนี้เชอรี่อะครับอ๋ออันนี้ปลูกที่นี่หรือว่าเป็นของพม่าครับปลูกที่นี่อ๋อนี่ก็จะมีเชอรี่คุณป้าปลูกเองป่ะครับอ๋อ
Take me on a trip upon your magic.
พี่ครับอันนี้ผักอะไรครับ
อ๋อซุนค่ะ
โอซุนนะครับมันเป็นยังไงอะครับ
ไปผักกินอะครับปอกเปลือกมันแล้วก็ไปผัดกิน
อ๋อ
ไปยำกินก็ได้ค่ะ
ผัดทั้ง
ทำมือแค่เราสีแดงผักฝอยๆแล้วก็ไปยำกินกับ
อ๋อมันจะเหมือนแครอทเงี้ยครับ
เส้น ใช่ค่ะ
อ๋อกินส่วนนี้หรือว่ากินส่วนใบ
ใบนี่ก็กินได้แต่ว่าไอ้ก้างมันนี่คือเราหั่นฝอยๆแล้วก็ไปยำพวกวุ้นเส้นหรือว่าพวกหัวหมูอะไรอย่างนี้ก็ได้
อ๋อ อ๋อ
ยำอะไรก็ได้แล้วแต่
อันนี้กินสดๆก็ได้ตัวหัวแต่ว่าหั่นไฟ
ได้ค่ะ จิ้มน้ำพริกก็ได้จิ้มลาบอะไรกินก็ได้ใบมันก็กินได้หมดเลยเหมือนกับผักสลัดอะ
อ๋อ ครับแล้วอย่างอันนี้ล่ะอะไรครับ
อันนี้ถั่วดอยอะค่ะเขาเรียก
ถั่วดอยอะครับ
ค่ะ
ถั่วดอย
ก็ไปตุ้มไว้เนี่ยพวกอะไรนะแกงแคอะไรเนี่ยใส่ได้
แกงแค ที่นี่มีใบแคด้วยครับ
เออเอามาจากในเมืองค่ะเขาจะใส่ไปข้างใน
อ๋อ ต้องซื้อมานึกว่าที่นี่จะมีต้นแคอันนี้เป็นถั่วดอย
ค่ะ
ก็กินสดๆได้เลยเหมือนกัน
กินได้
อ๋อไม่ได้
ส่วนใหญ่จะลวกหรือว่าไปผัดกินหรือว่า
อ๋อ
อะไร
พี่ครับผมอยากรู้ครับนี่มันอะไรครับ
นี่หมูนางคังหมูตัดนางคัง
หมูตากน้ำค้างเหรอครับทำวิธีทำไงครับ ก็คือเห็นขายกันเยอะคือตากเฉยๆ
ครับ
ใส่เกลือไหมฮะ
ใส่เกลือใส่เหล้าขาวใส่เครื่องเทศ
อ๋อใส่เครื่องเทศด้วย
นี่หมา27 วันหมา27 วันนี่ตากนางคัง15 วัน16 วัน
อ๋อก็คือหมัก24 วันแล้วก็ตากอีกประมาณ2 อาทิตย์
ครับ
ครับแล้วอยู่ได้นานแค่ไหนครับบางทีเห็นหมูพันปี
ปีนี้ไม่เป็นไร
อยู่ได้นานเลย
ครับ
อ๋อแล้วกินไงครับกินเอามาทอด
โทษหนึ่งยังต้องผ่าอะไรก็หลายๆหมดเลย
ทำได้หมดเลย
ครับ
อันนี้ก็เป็นหมูน้ำค้างนะครับก็ผ่านการหมักผ่านอะไรแล้วเนี่ยก็จะตากอีกประมาณ2 อาทิตย์นะครับก็เขาบอกบางทีเขาเรียกว่าหมูพันปีอยู่ได้นานเลยอ๋ออันนี้เป็นของจีนยูนานเลยไหมครับ
ครับ
อ๋อนะ
นี่หมูนี่เลี้ยงข้าวโพดไม่เลี้ยงอาหาร
อะไรครับ
หมูเลี้ยงข้าวโพดไม่เลี้ยงอาหาร
อ๋อหมูเลี้ยงข้าวโพดด้วย
ครับ
อ๋อเป็นหมูพิเศษ
ครับ
นะครับผมนะฮะโอ้ขอบคุณครับ นี่นะใครมาที่นี่นะครับแล้วก็อยากจะลองแบบอาหารพื้นบ้านนะครับผมว่าตลาดนี้มีเยอะเลยและนี่คือกุนเชียง
ครับ
อ๋อเหมือนกันไหมครับหรือว่า
เหมือนกันนี่ตาหนังข้างหมูเลย
อ๋อตาน้ำค้างเหมือนกัน
นี่ไม่ใส่แป้งไม่ใส่น้ำตาลนี่
ไม่ใส่แป้งไม่ใส่น้ำตาลด้วยนะฮะนี่กุนเชียงที่นี่ก็ถือว่าเป็นกุนเชียงพิเศษที่นี่ด้วยนะครับไม่ใส่แป้งไม่ใส่น้ำตาล ใครลองเอาไปทำกับข้าวดูอาจจะได้เมนูใหม่ๆก็ได้ครับ
Dancing spill my way, I promise to go under it. Hey, Mr. Tambourine Man, play a song for me. In the jingle jangle morning, I come following you.
นอกจากตลาดเช้าแล้วนะครับ เดินจากตลาดเช้าไปอีกสักหน่อยก็จะมีตลาดขายของฝาก ที่มีชาวเขานำของป่าและก็ของชำร่วยต่างๆเนี่ยมาวางขายอยู่ริมถนนครับ ใกล้ๆกับหลักกิโลที่เปรียบเสมือนกับอีกจุดสังเกตหนึ่งนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวทั่วไป ก็จะเป็นตลาดที่เปิดแทบจะทั้งวันครับ สามารถแวะมาซื้อของฝากแปลกๆกันได้ครับ
Then take me disappearing
ก็ถือว่ามีสีสันพอสมควรนะครับสำหรับตลาดเช้านะครับที่ดอยแม่สลองแห่งนี้ครับที่นี่นะครับมีทั้งผักสดนะฮะผลไม้แปลกๆนะครับก็ลองชิมดูก็สนุกดีเหมือนกันนะฮะสำหรับใครที่มาจากกรุงเทพหรือว่าเป็นคนเมืองนะครับก็อาจจะไม่เคยชิมหรือมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ แนะนำเลยครับว่าให้มาลองดูนะครับส่วนตอนนี้นะฮะเดี๋ยวผมขอนั่งพักสักครู่นะครับเดี๋ยวทานน้ำเต้าหู้นะครับและนี่เลย ปาท่องโก๋ครับสไตล์ชาวกรุงนะฮะกินเป็นมื้อเช้าแล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อครับ
Sky with one hand waving free, silhouetted by the sea.